ที่ยูเครนนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงสำคัญอีก ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสงครามที่ดำเนินมากว่าสองปีแล้วนะครับ ยูเครนได้ส่ง ทหารนะฮะราว แปดพัน นายตามที่เขาประกาศเนี่ยนะครับ แปดพัน นายบุกเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียก็จะมีพื้นที่ที่เรียกว่าแคว้นคุสนะครับสื่อไทยอาจจะใช้คำว่าเคิร์สนะครับแต่ผมก็ สอบถามแล้วก็ ตรวจสอบกับราชบัณฑิตยสภาแล้วนะครับตามที่บัญญัติไว้จะอ่านออกเสียงว่าแคว้นคุสนะครับ แล้วก็ยังมีแคว้นหนึ่งทางใต้นะครับเวลโกรอดนะครับที่ได้รับผลกระทบแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่แคว้นคุสซึ่งอยู่ก็อยู่ทางติดพรมแดนของของยูเครนนะครับจากเมืองใหญ่ของยูเครนก็คือเมืองซูมี่เข้าไปก็จะเป็นเมืองของรัสเซียที่ชื่อว่าซุซ่านะครับ จะเป็นสถานี ถ่ายก๊าซธรรมชาติบริเวณนั้นแหละครับที่ ยูเครนบอกว่าได้ครอบครองดินแดนของรัสเซียประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับครอบครองหมู่บ้านชุมชนต่างๆ เก้าสิบสาม แห่งแล้วก็จับกลุ่มทหาร ส่วนใหญ่ก็เป็นทหารเกณฑ์นะครับที่ประจำการอยู่ในนั้นก็ไม่แน่ชัดว่า จะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับก็หลักหลักร้อยนะฮะแต่ก็ต้อง ฟังหูไว้หูนะครับก็มีการตรวจสอบกันคำกล่าวอ้างของแต่ละฝ่ายก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีการ อพยพประชาชนนะครับรัสเซียก็ได้ยอมรับนะครับว่ามีการอพยพประชาชนเป็นแสนคนนะครับออกจากพื้นที่ นะ ตอนในตอนแรกเนี่ยอย่างที่รายงานไปและยูเครนก็ไม่ได้แพร่งพรายให้ใครแม้แต่พันธมิตรใกล้ชิดนะครับว่ามีปฏิบัติการนี้นะครับเพื่อเข้าไปตอนแรกก็ รุกคืบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่บอกว่ามีเป้าหมายอย่างไรชัดเจนแต่ก็ยังบอกตั้งแต่แรกนะครับว่าไม่ต้องการครอบครองอะไรหรอกไม่ต้องการยึดครองเหมือนกับที่ถูก ถูกรัสเซียเข้ามายึดครองไม่ต้องการทำเช่นนั้นแต่ต้องการทำให้รัสเซียนั้นรับรู้รสชาติของสงครามเสียบ้างนะครับในการลุกราน ลุกรานยูเครนต่อมาก็ค่อยๆแง้มออกมานะฮะว่าเข้าไปเนี่ยก็หวังที่จะ ตั้งรับเป็นการเป็นการตั้งรับแบบรุกนะครับเป็นการป้องกันตัวเองแบบรุกเข้าไปเพื่อที่จะ เรียกว่าดึงความสนใจหรือว่า สร้างความ สร้างความ ระส่ำระสายนะฮะคือรัสเซียจะต้อง ต้องระวังหน้าระวังหลังว่ากันเถอะนะครับการเข้าไปครั้งนี้แต่เพิ่งมาจะสัปดาห์นี้เองนะครับที่นายโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนประกาศชัดว่าเข้าไปในเป้าหมายก็คือการตั้งเขตกันชน นะก็ก็ดูว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับตอนนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้เขาก็ไปที่เมืองซูมี่นี่แหละครับที่อยู่ติดพรมแดนบริเวณนั้นน่ะบริเวณที่ทหารยูเครนเข้าไป ยึดครองดินแดนนะครับแล้วก็ยังตั้ง สถานีศูนย์บัญชาการหรือจะเรียกว่า สำนักงานทางการทหารเพื่อจะดูแลในด้านปกครองในเรื่องการบัญชาการรบในพื้นที่ของรัสเซียเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการ รุกรานโดยต่างชาติในดินแดนของรัสเซียเป็นครั้งแรกตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับในสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นก็นาซีเยอรมนีนะครับที่รุกเข้าไปนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับแล้วปฏิบัติการต่อมาในช่วงนี้เนี่ยก็ทางรัสเซียก็มุ่งเน้นนะครับมุ่งเน้นเรื่องของการใช้โดรนโจมตีครับในสัปดาห์นี้ก็มีการโจมตีด้วยโดรนหลายครั้งนะครับเมื่อวันอังคารเนี่ยเป็นการโจมตีกรุงมอสโกทีเดียวนะครับส่งไปเนี่ยเยอะมากแล้วหลายสิบลำแต่ว่าถึงแม้จะเป็นการสามารถถูกสกัดเอาไว้นะครับถูกยิงสกัดไว้แต่ก็ถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ทีเดียวนะครับนะเข้าไปห่างจากพื้นที่ที่ตั้งมั่นอยู่ในพื้นที่ที่ยิงเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ยิงดิปล่อยปล่อยโดรนไปเนี่ย เป็นพันกิโลเมตรนะครับนะแล้วก็ต่อมาเมื่อเมื่อวานนี้นะครับก็ยังส่ง การโจมตีทางอากาศใช้โดรนนี่แหละครับโจมตีทางอากาศทำลาย ทางรถไฟนะครับแล้วก็ ทำลายรถถังของของของรัสเซียด้วยนะครับก็มีการประกาศออกมาว่าสามารถนอกจากเขามุ่งเน้นเรื่อง การคมนาคมขนส่ง การลำเลียงยุทธปัจจัยต่างๆแล้วทำลายสะพานในพื้นที่ที่ที่คลองเข้าไปเนี่ยนะครับก็ยังโจมตีท่าเรือนะฮะโจมตี สนามบินนะฐานฐานบินต่างๆของรัสเซียในพื้นที่ด้วยนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ทางยูเครนก็ฮึกเหิมอย่างหนักนะครับฮึกเหิมอย่างมากในการการรุกครั้งนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับทางนายวลาดิเมียร์ปูตินก็เพิ่งจะพบกับผู้ว่าการแคว้นต่างๆผู้ว่าการ ในท้องถิ่นท้องที่ต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ หารือในการรับมือนะครับแต่เขาก็ออกลักษณะว่าไม่มียี่หร่านะครับไม่ได้ให้ความสำคัญอาจจะเป็นแท็กติกหรือยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยนะครับนายปูตินก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่อะไรแต่ว่าเขาก็ได้สั่งผู้บัญชาการทหารต่างๆนะครับภายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ต้องขับไล่ทหารยูเครนออกไปให้หมดแล้วก็ยังต้องช่วยเหลือประชาชนนะครับที่อพยพไปตัวเลขของที่รัสเซียบอกเนี่ยนะครับในแคว้นคุชที่อพยพไปเนี่ยแสนสองหมื่นสองพันคนนะครับได้หลบหนีอพยพออกไป แล้วก็ ทางรัฐบาลรัสเซียยังได้ กล่าวหาด้วยนะครับว่าทางยูเครนเนี่ย พยายามเข้าไปโจมตี โรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์ในพื้นที่ด้วยนะครับซึ่งทาง ไอ เอ อี เอ ก็ยังกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะครับหน่วย เอฟ เอส บี หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลรัสเซียเนี่ยนะครับก็คือ เค จี บี เก่าเนี่ยนะครับก็ได้ ออก ออกหมายจับนะครับนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ด้วย บอกว่า ซี เอ็น เอ็น เนี่ยส่งนักข่าวเข้าไปหลายคน ก็จะน่าจะเป็นช่างภาพนะฮะโปรดิวเซอร์แล้วก็ตัวผู้สื่อข่าวที่ออกหน้าจอเนี่ยนะครับเข้าไปในพื้นที่เมืองทุซานเนี่ยแล้วก็เข้าไปในเขตยึดครองที่รัสเซียเข้าไปเนี่ยนะครับก็คือในนิกเพตันวอลช์ใครเป็นแฟน ซี เอ็น เอ็น ก็คงจะเห็นเขาบ่อยๆนะครับสนามรบสมรภูมิต่างๆก็เชี่ยวชาญเข้าไปถึงแบบ เรียกว่า ประจำ กับกองทหารเลยนะครับเข้าไปในพื้นที่รบต่างๆแต่ว่ารัสเซียบอกว่านี่เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับเข้าไปแบบนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่โดยแท้จริงแม้จะมีทหารยูเครน คุ้มกันไปด้วยนะครับนะฮะนายนิคเพตันวอชก็เป็นชาวอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นเป็นผู้สื่อข่าวในรัสเซียมานานแล้วล่ะนะครับทำงานให้กับสำนักข่าว The Guardian มามาเป็นสิบ ตั้งแต่ ช่วงนะครับปี สี่สาม สี่สี่ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาอีกจุดหนึ่งหากเกิดมีการจับกุมอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอ้โหก็เป็นข่าวใหญ่อีกเรื่องหนึ่งแน่นอนครับ
อือหือ